สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องราวจากคลิปวิดีโอหนึ่งใน YouTube นะครับ ชื่อคลิป My วินาทีน้องต้นข้าวลงมาจากเวที จิตใจเธอช่างเมตตาจริง ๆ จากช่องพึ่งน้อยไปนำกัน THAI Beats คือคลิปนี้มันจับภาพบรรยากาศหลังเวทีของเออนักร้องคนหนึ่งน้องต้นข้าวนะครับ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมที่เอ่อน่าสนใจมากๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องปฏิสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนเพลงนี้น่าสนใจเสมอเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเห็นอะไรที่มันเออไม่ได้อยู่ในสคริปต์แบบนี้
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองสำรวจดูว่า เออ ความสัมพันธ์แบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง โดยเฉพาะเอ่อมีโมเมนต์สำคัญโมเมนต์หนึ่งที่แบบอบอุ่นหัวใจมาก เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ได้เลยค่ะ คือการปฏิสัมพันธ์แบบนี้มันเหมือนเป็นหน้าต่างเล็ก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้เราพอจะมองเห็นเอ่อบุคลิกบางอย่างของตัวศิลปินเอง หรือภาพลักษณ์ที่เขาอยากนำเสนอ แล้วก็เอ่อความผูกพันกับแฟนเพลง ซึ่งบางทีมันก็อืมซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะคะ
ครับ เปิดมาตอนแรกเลยหลังน้องต้นข้าวร้องเพลงเสร็จปุ๊บเนี่ย เธอก็ขอบคุณผู้ชมทันทีเลยนะ ขอบคุณที่แบบช่วยกันร้อง ช่วยเชียร์ หรือแม้แต่แค่ปรบมือ เธอบอกว่ามันทำให้เอ่อรู้สึกว่าได้ไม่ได้อยู่คนเดียวบนเวที รู้สึกดีมากเลยที่ทุกคนมีส่วนร่วม
อือหือ การเน้นย้ำเรื่องนี้นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ มันชี้ให้เห็นว่าเขาเข้าใจพลังของสิ่งที่เรียกว่าเอ่อประสบการณ์ร่วม หรือ shared experience ในการแสดงสดเลย คือสำหรับศิลปินบางคน เวทีอาจจะเป็นแค่ที่โชว์ แต่สำหรับบางคนมันคือพื้นที่สร้างปฏิสัมพันธ์จริง ๆ การที่เขาเอ่อออกมายอมรับขอบคุณการมีส่วนร่วมของคนดูแบบเปิดเผยเนี่ย มันเหมือนช่วยลดกำแพงลงนะคะ
ใช่ครับทำให้คนดูรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งจริง ๆ ไม่ใช่แค่มาดูเฉย
ค่ะทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ผู้บริโภคความบันเทิง แต่อืมก็อาจจะมีคำถามตามมาได้ว่า นี่คือความรู้สึกจริง ๆ หรือเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบรรยากาศที่เอ่อศิลปินรู้ว่ามันได้ผลดีกับแฟนๆนะคะ
ๆ อืม ก็น่าคิดนะครับ แล้วมันก็นำไปสู่ช่วงถัดไปที่ดูจะเสริมบรรยากาศเป็นกันเองมากขึ้นไปอีก คือช่วงมอบทุนการศึกษา มีท่านรองแมนมามอบให้แทนนะครับ แทนอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็มีจังหวะเอ่อคลุกคลักเล็กน้อยตอนสลับมงกุฎเหมือนจะใส่ผิดด้านอะไรทำนองนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ จังหวะแบบเนี้ยล่ะค่ะ ที่บางทีเขาเรียกว่า authenticity marker หรือตัวบ่งชี้ความจริงแท้ ในยุคที่แบบทุกอย่างมันดูเป๊ะไปหมดเนาะ การที่เห็นความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ หรือความไม่สมบูรณ์แบบบ้างเนี่ย มันทำให้ศิลปินดูเป็นมนุษย์มากขึ้นนะ
เข้าถึงง่ายขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เข้าถึงง่ายขึ้น ซึ่งสำหรับแฟนเพลงบางกลุ่มนะคะ สิ่งนี้อาจจะมีค่ามากกว่าการแสดงที่เอ่อ perfect ไร้ที่ติเลยก็ได้ มันสร้างความรู้สึกใกล้ชิด เชื่อมโยงง่ายกว่าเดิม ซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะคะ
แล้วไอ้ความรู้สึกเข้าถึงง่ายนี่ก็เหมือนถูกทดสอบทันทีเลยนะครับ เพราะมีผู้ชมท่านหนึ่งที่ เอ่อน้องต้นข้าวเรียกว่าคุณแม่ ตะโกนขอเพลงขึ้นมา ขอเพลงเปลี่ยนความตั้งใจของคุณสิริพรอำไพพงศ์ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ อืมศิลปินหลายคนอาจจะอึดอัดหรือพยายามเลี่ยงๆไป
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยที่จะได้สังเกตปฏิกิริยาของศิลปิน การรับมือกับคำขอเพลงเฉพาะหน้าเนี่ย มันท้าทายเสมอเลยค่ะ มันทดสอบทั้งไหวพริบแล้วก็เอ่อทัศนคติของศิลปินด้วย
ครับ ซึ่งปฏิกิริยาของน้องต้นข้าวนี่ก็น่าสนใจมาก คือเธอยอมรับตรงๆเลยนะว่า เพลงของคุณสิริพรที่เธอรู้จักจริง ๆ แล้วก็อินด้วยเนี่ย คือเพลงคอยทาง แต่เธอก็ไม่ได้ปฏิเสธทันทีนะครับลองร้องเพลงที่ขอมาให้ฟังนิดหนึ่งสองสามท่อน แล้วค่อยๆ อธิบายแบบสุภาพมากๆว่า เพลงนี้ยังไม่แม่น ขอกลับไปซ้อมก่อน เพราะยังไม่ค่อยถนัดเพลงลูกทุ่งอีสาน
อือหือ
แล้วที่น่าสนใจคือเธอไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ เธอยังขยายความต่อไปอีกว่า จริง ๆ แล้วชอบฟังเพลงหลากหลายแนวมาก ชื่นชมความงามของทุกสำเนียงเลย ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้อีสานกลาง แต่ก็ยอมรับว่าลูกทุ่งอีสานอาจจะยังต้องฝึกเพิ่ม แล้วก็เล่าเชื่อมไปถึงคุณแม่ตัวเอง แม่เต้นะครับ ว่าเป็นคนอีสาน ก็เลยได้ฟังเพลงอีสานบ่อยๆ แล้วก็มีพูดถึงคำว่าบักคุกคีที่แม่เต้ชอบพูดติดปาก
โห การตอบสนองแบบนี้ถือว่าเอ่อฉลาดแล้วก็ซับซ้อนทีเดียวนะคะ อย่างแรกเลยคือการแสดงความจริงใจ ความถ่อมตัว การยอมรับว่าไม่รู้หรือไม่ถนัด โดยที่ไม่เสียความมั่นใจเนี่ย มันน่าชื่นชมกว่าการพยายามเอ่อดุ้นสดไปทั้งที่ไม่พร้อมนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำลายเพลงต้นฉบับไปเลยก็ได้ อันนี้แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ความเคารพต่อศิลปินเจ้าของเพลงด้วย
ครับผม
แล้วอย่างที่สองคือการที่เธอเชื่อมโยงเรื่องนี้กับแบบว่าภูมิหลังส่วนตัว ที่คุณแม่เป็นคนอีสาน แล้วก็แสดงความชื่นชมในภาษาวัฒนธรรมอีสานแม้จะบอกว่าตัวเองยังไม่เชี่ยวชาญเพลงแนวนั้น มันเป็นการจัดการสถานการณ์ที่เอ่อละเอียดอ่อนมากเลยค่ะ คือปฏิเสธคำขออย่างนุ่มนวลแต่ในขณะเดียวกันก็แสดงความเคารพ แล้วก็สร้างความรู้สึกเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมกับผู้ชม ไม่ทำให้ใครรู้สึกไม่ดี แล้วยังเสริมภาพลักษณ์ตัวเองด้วยว่าเป็นคนเปิดกว้าง
ครับ การพูดถึงคำว่าบักคุกกี้นี่ก็น่าสนใจนะครับ คือถึงแม้จะไม่ได้อธิบายความหมายชัดๆ แต่การหยิบคำท้องถิ่นที่อาจจะฟังดูแปลกๆสำหรับคนภาคอื่น มาเล่าด้วยความเอ็นดูเนี่ย มันก็ช่วยสร้างสีสันทำให้ดูเป็นกันเองมากขึ้นไปอีก เหมือนคุยกับเพื่อนเลย ไม่ใช่ศิลปินบนเวที
ใช่ค่ะ มันเป็นการใช้ภาษาถิ่นในลักษณะที่ลดความเป็นทางการลง เสริมความรู้สึกใกล้ชิด แล้วก็อาจจะทำให้แฟนเพลงที่เป็นคนอีสานรู้สึกเอ่อเชื่อมโยงเป็นพิเศษด้วย แต่สิ่งสำคัญคือ เธอวางกรอบมันในฐานะสิ่งที่เอ่อคุณแม่พูด เป็นการอ้างอิง ไม่ใช่พยายามใช้เอง ซึ่งก็ยังดูเหมาะสมอยู่ค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงช่วงที่น่าจะเป็นไฮไลท์ หรืออย่างน้อยก็เป็นช่วงที่ถูกพูดถึงเยอะสุดในคลิปนี้เลย คือตอนที่น้องต้นข้าวบอกว่า เธอสังเกตเห็นใครคนหนึ่งในกลุ่มผู้ชมมาสักพักแล้ว เห็นตั้งนานแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลงไปหามาก อยากไปพูดคุย
อือหือ
ซึ่งสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจทำจริง ๆ ลงจากเวทีไปหาแฟนคลับคนนั้นที่ชื่อพี่บาสครับ ตอนแรกผมก็แอบคิดนะ ว่าการลงจากเวทีไปหาคนดูคนเดียวแบบนี้ มันจะดูเหมือนเอ่อลำเอียงไปหรือเปล่า หรือจะจัดการสถานการณ์ยังไง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมามันอืมค่อนข้างน่าประทับใจมากครับ
ใช่ค่ะ การตัดสินใจลงจากเวทีนี่เป็นการกระทำที่ไม่ธรรมดาเลย มันมีความเสี่ยงหลายอย่างนะคะ ทั้งเรื่องความปลอดภัย การควบคุมสถานการณ์ แล้วก็อย่างที่คุณว่า คือเรื่องความเป็นธรรมกับผู้ชมคนอื่นๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ
รายละเอียดตอนคุยกับพี่บาสนี่ก็น่าสนใจมากครับ น้องต้นข้าวเริ่มถามง่าย ๆ ว่ามาดูใคร พี่บาสก็ตอบว่ามาดูต้นข้าว แล้วคุณแม่ของพี่บาสที่ดูแลอยู่ข้างๆ ก็เล่าเสริมว่าพี่บาสเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงเลย ติดตามดูน้องต้นข้าวทุกวัน
โห
เขาป่วยติดเตียงมาตั้งแต่อายุแค่ หก เดือน ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้ว การมาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นสิ่งที่เขารอคอยมานานมาก น้องต้นข้าวยังถามความรู้สึกพี่บาสด้วย ว่าได้มาดูแล้วรู้สึกยังไง
บทสนทนานี้มันเปลี่ยนโทนของงานไปเลยนะคะ จากการแสดงความบันเทิงกลายเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ส่วนบุคคลที่เอ่อลึกซึ้งมากๆเลย สิ่งที่น่าวิเคราะห์คือปฏิกิริยาของน้องต้นข้าวต่อข้อมูลที่ได้รับเกี่ยวกับพี่บาสนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่สำคัญมาก คือเธอไม่ได้แค่แสดงความเห็นใจแบบผิวเผิน แต่เธอขอบคุณพี่บาสที่ติดตามผลงาน แล้วก็ให้กำลังใจแบบเฉพาะเจาะจงเลยว่า ขอให้พี่บาสร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขในการฟังเพลงของหนูในทุกๆวันนะจ๊ะ
อืม
ซึ่งคำพูดนี้มันเชื่อมโยงความสุขกำลังใจเข้ากับผลงานของเธอโดยตรงเลย และเธอก็ขอถ่ายรูปด้วย ซึ่งเป็นการสร้างความทรงจำที่เป็นรูปธรรมให้พี่บาสกับคุณแม่
ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่ดีมาก ๆ เลย
ไม่แค่นั้นนะครับ เธอยังพูดถึงความรู้สึกของตัวเองออกมาด้วยว่า หนูดีใจมากนะคะ เวลาที่เห็นแฟนเพลงที่ฟังเพลงของหนูและมีกำลังใจมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน หนูดีใจมาก เธอย้ำด้วยว่า เธอเหลือบเห็นพี่บาสนานแล้ว และคิดอยากจะลงไปหาจริง ๆ ซึ่งคำพูดนี้มันช่วยยืนยันความจริงใจของการกระทำไม่ใช่แบบตัดสินใจปุบปับ
ถ้าเราจะวิเคราะห์ให้ลึกลงไปอีกนะคะ เหตุการณ์นี้มันสะท้อนหลายอย่างเลย อย่างแรกคือพลังของสิ่งที่เรียกว่าปฏิสัมพันธ์กึ่งสังคม หรือ parasocial interaction ที่แฟนคลับรู้สึกผูกพันกับศิลปินแม้จะไม่ได้รู้จักกันส่วนตัว การที่พี่บาสติดตามทุกวันจนเกิดเป็นกำลังใจ มันคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ
ครับ
อย่างที่สองคือการกระทำของน้องต้นข้าวมันไปไกลกว่าแค่การแสดงความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ทั่วไปนะคะ มันการมันเป็นการแสดงความเคารพหรือ respect ต่อคุณค่าของแฟนเพลงคนหนึ่งจริง ๆ ยอมสละเวลาและพื้นที่บนเวที เพื่อลงมาเชื่อมต่อในระดับสายตาเดียวกัน ซึ่งในวัฒนธรรมไทยที่มักจะให้ความสำคัญกับความอ่อนน้อมถ่อมตน การแสดงความเมตตา การกระทำแบบนี้มันยิ่งมีความหมายมากเป็นพิเศษ อาจจะถูกมองว่าเป็นการแสดงน้ำใจที่แท้จริงก็ได้ค่ะ
แล้วการที่เธอบอกว่า ดีใจที่เพลงของเธอสร้างกำลังใจให้คนอื่น มันสะท้อนมุมมองของศิลปินต่อผลงานตัวเองยังไงบ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าศิลปินอาจจะไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นแค่ผู้ให้ความบันเทิงอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะมองว่าตัวเองมีบทบาทในการสร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้ฟังด้วย การได้รับ feedback โดยตรงว่าผลงานตัวเองมีความหมายกับใครสักคนในระดับเนี้ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มศิลปินได้มากเหมือนกันนะคะ มันยืนยันคุณค่าของสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ นอกเหนือไปจากเรื่องชื่อเสียงหรือรายได้
การกระทำแบบนี้มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของศิลปินยังไงบ้างครับในระยะยาว
แน่นอนว่ามันส่งผลบวกอย่างมากค่ะ ในยุคที่ข่าวสารมันไปเร็วนะคะ เหตุการณ์ที่แสดงถึงความเป็นมนุษย์ ความเห็นอกเห็นใจแบบนี้ มันสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง แล้วก็น่าจดจำได้ดีกว่าการโปรโมททั่วไปเยอะเลย มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความผูกพันทางอารมณ์ หรือ emotional connection กับสาธารณชน ไม่ใช่แค่กับพี่บาสคนเดียวนะคะ แล้วมันอาจจะสร้างความภักดีในหมู่แฟนคลับได้อย่างมหาศาล เพราะมันทำให้รู้สึกว่าศิลปินคนนี้จริง แล้วก็ใส่ใจจริงๆ
อืม
แต่แน่นอนค่ะ อีกมุมหนึ่งก็อาจจะมีคนมองว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่เอ่อคำนวณมาแล้วได้ก็เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาค่ะ
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ หลังจากโมเมนต์สำคัญนั้นแล้ว ดูเหมือนบรรยากาศจะผ่อนคลายลงนะ มีการขอเพลงเข้ามาอีกครั้งแบบขำๆ เช่น เพลงหนาวไหมพี่จ๋าหรืออุ๊ยอาย
ฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ
แล้วก็มีการแซวกันเรื่องแม่แดง ที่ดูเหมือนจะสนุกเกินควบคุมไปแล้ว บรรยากาศดูครึกครื้นเป็นกันเองมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ ช่วงท้ายนี้เหมือนเป็นการคลายปมหลังจากจุดพีคทางอารมณ์นะคะ มันช่วยดึงบรรยากาศกลับมาสู่ความสนุกสนานรื่นเริงตามปกติของการแสดง แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความรู้สึกเป็นกันเองที่ถูกสร้างขึ้นมาตลอดงาน การแซวกันเล่นแบบนี้ก็เป็นอีกส่วนที่เสริมสร้างความรู้สึกใกล้ชิดระหว่างศิลปินกับผู้ชมได้ดีค่ะ
เอาละครับ ถ้าเราจะลองสรุปแก่นสำคัญจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างน้องต้นข้าวกับผู้ชมในเหตุการณ์นี้ครับ
อืม ดิฉันคิดว่าแก่นสำคัญคือการแสดงออกถึงความสมดุล ที่น่าสนใจค่ะ คือน้องต้นข้าวแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพในการแสดงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ลังเลที่จะแสดงความเปราะบาง หรือ vulnerability ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับว่าร้องเพลงที่ขอไม่ได้ หรือการแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาอย่างเปิดเผยตอนที่คุยกับพี่บาส เธอสร้างสมดุลระหว่างการเป็นศิลปินบนเวที กับการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ได้อย่างน่าสนใจมากค่ะ
มันเหมือนกับว่าความไม่สมบูรณ์แบบหรือการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์จริง ๆ เนี่ย กลายเป็นจุดแข็งสำคัญที่ทำให้เธอเชื่อมต่อกับผู้ชมได้ลึกซึ้งขึ้น อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ในโลกที่ภาพลักษณ์มักถูกขัดเกลาจนแบบไร้ที่ติ การแสดงออกถึงความจริงใจ ความถ่อมตน และความเห็นอกเห็นใจอย่างแท้จริง มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่หาได้ยากและมีค่ามากสำหรับผู้ชม การปฏิสัมพันธ์กับพี่บาสไม่ใช่เรื่องราวประทับใจส่วนบุคคลนะคะ แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่ตอกย้ำคุณค่าเหล่านี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าพวกเขากำลังสนับสนุนศิลปินที่มีหัวใจจริง ๆ
มันทำให้เห็นพลังของดนตรีและการแสดงที่นอกเหนือไปจากความบันเทิงจริง ๆ นะครับ ว่ามันสามารถเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นกำลังใจ แล้วก็สร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งได้มากขนาดไหน
แน่นอนค่ะ เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าศิลปะและการแสดงมีศักยภาพที่จะสัมผัสชีวิตผู้คนในระดับที่ลึกซึ้งได้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคการร้องหรือการเต้น แต่คือการสื่อสารทางอารมณ์และการสร้างความเชื่อมโยง ซึ่งดูเหมือนว่าน้องต้นข้าวจะทำได้ดีมากในบริบทที่เราคุยกันวันนี้ค่ะ
ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยครับ จากเรื่องราวของน้องต้นข้าวกับพี่บาสเนี่ย มันทำให้เรากลับมาคิดว่าอะไรคือแก่นแท้ของกำลังใจที่เราได้รับจากศิลปิน หรือผลงานศิลปะกันแน่
อืม น่าสนใจค่ะ
มันเกิดจากตัวผลงานเอง หรือเกิดจากตัวตนและเรื่องราวเบื้องหลังของศิลปิน หรือว่าทั้งสองอย่างผสมกัน แล้วในยุคดิจิทัลที่ดูเหมือนเราจะเข้าถึงศิลปินได้ง่ายขึ้น เส้นแบ่งระหว่างความชื่นชมในฐานะแฟนคลับ กับความผูกพันที่ลึกซึ้งเหมือนคนรู้จักเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ครับคำถามเหล่านี้อาจจะไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ แต่การลองคิดถึงมันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ที่เอ่อซับซ้อนแล้วก็สวยงามระหว่างผู้สร้างสรรค์ กับผู้เสพงานศิลปะได้ดียิ่งขึ้นครับ